สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ครับผมจะมา สอนการอ่านชื่อสายคอนโทรลนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ตัวสายคอนโทรลเนี่ย เดี๋ยวผมจะให้ดูหน้าตานะครับ อันนี้นะครับจะเป็นแบบ Single Line Diagram ของ แบบไฟฟ้าทั่วไปนะครับ แล้วก็เราจะรู้ได้ยังไงว่าการอ่าน ชื่อนี้มีความหมายว่าอะไรนะครับ แบบนี้นะครับ อ่านว่ายังไงมีความหมายว่าอะไรนะครับ วันนี้เราก็ไปดูกันเลยครับ โดยในการอ่านชื่อสายคอนโทรลนะครับ จะกำหนดให้มี 5 ตำแหน่งนะครับ ก็คือตำแหน่งที่ 1 2 3 4 5 ครับ ตามนี้เลยนะครับ โดยแต่ละตำแหน่งนะครับ ก็จะมีรายละเอียดดังนี้นะครับ ตำแหน่งที่ 1 นะครับ หมายถึง ลำดับของ bay ครับ ลำดับของ bay คืออะไร เรามาดูที่หน้าตาของตัว Single Line Diagram นะครับ ลำดับของ bay ก็คือ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ ก็จะมีลำดับ bay ที่ 1 bay ที่ 2 bay ที่ 3 แล้วก็ bay ที่ 4 ที่เป็น bay ของ ตัวที่ยังไม่ได้ใช้นะครับ ใช้ในอนาคตนั่นเอง โดยตำแหน่งที่ 1 ถ้าเขียนเลข 1 ก็คือ bay 1 เขียนเลข 2 ก็คือ bay 2 เขียนเลข 3 ก็คือ bay 3 ครับ ต่อมาครับ ตำแหน่งที่ 2 นะครับ ต่อมาตำแหน่งที่ 2 ตำแหน่งที่ 2 จะหมายถึง ระดับแรงดันของระบบนะครับ เช่น ผมยกตัวอย่างนะครับ ยกตัวอย่าง Single Line Diagram ของตัวนี้ ตัวนี้นะครับ เป็นตัว Y นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Y จะเห็นได้ไหมครับ มันเป็นตัว Y ตัว Y คืออะไรเอ่ย ตัว Y นะครับ ก็จะหมายถึง ระดับแรงดันของระบบ 115 kV นะครับ มันก็จะมีบาง สถานีนะครับ หมายถึงบาง Single Line Diagram ก็จะใช้ ตัว V ก็คือ 22 kV แล้วก็ตัว W เป็น 33 kV ครับ ต่อมาจะเป็นตำแหน่งที่ 3 นะครับ ตำแหน่งที่ 3 เนี่ย จะหมายถึงหน้าที่ของวงจร โดยอ้างอิงจาก การกำหนดในแบบมาตรฐานนะครับ คือหลักๆแล้วอ่ะ มันก็จะเป็นตัวย่อนั่นเองนะครับ ว่าอะไรหมายถึงอะไร เช่น A หมายถึง Alarm and Indication Circuit นะครับ C หมายถึง Control Circuit RTU หมายถึง ตู้ ตัว CSCS Circuit นะครับ DC หมายถึง DC Supply Circuit AC หมายถึง AC Supply Circuit VT ก็คือ Voltage Transformer Circuit นะครับ Q หมายถึง CT Circuit ก็คือ Current Transformer Circuit แต่ว่าบาง แบบเนี่ยเขาก็จะใช้ ตัวย่อของเขาเองนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ มันก็จะมีตัวย่อ ไอ้ที่ขีดแดงๆไว้เนี่ยครับ มันก็จะมีตัวย่อตามลักษณะของ symbol ที่เขาให้มาในแบบนะครับ ยกตัวอย่างเช่นไอตัว C เนี้ยนะครับ ตัว C ที่เราเห็น เดี๋ยวแป๊บนึง ผมลบอันเก่าออกก่อน อย่างเช่นตัว C ที่เราเห็นนะครับ ตัว C ตัวนี้ ตัว C ตัวนี้นะครับ current transformer นะครับ ก็คือตัวนี้นั่นเอง current transformer เราดูได้จากตัวสัญลักษณ์ของมันก็ได้นะครับ ก็คือสัญลักษณ์ แบบนี้นะครับ เนี่ยมันก็จะเป็นสัญลักษณ์แบบนี้ตามที่เขาระบุไว้นะครับ ต่อมาตำแหน่งที่ 4 และตำแหน่งที่ 5 นะครับ ตำแหน่งที่ 4 และตำแหน่งที่ 5 เนี่ยมันควบกันเลยนะครับ มันคือลำดับที่ของสายคอนโทรลครับ ก็คือถ้ามันเขียน 01 ก็จะเป็นวงจรที่ 1 เขียน 02 ก็จะเป็นวงจรที่ 2 เขียน 03 ก็จะเป็นวงจรที่ 3 นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ เช่นไอตัว ขีดตรงนี้นะครับ ขีดตรงนี้มันเป็น 01 01 หมดเลย มันก็จะคือวงจรที่ 1 นั่นเอง นะครับ เราจะมีตัวอย่างนะครับให้อ่านชื่อสายคอนโทรลนะครับ ตำแหน่งที่ 1 นะครับ ตรงนี้นะครับ คือ B1 แล้วก็ Y ก็คือระดับแรงดันที่ 115 kV ครับ ส่วน DC ก็คือ DC Supply Circuit ครับ แล้วก็ 01 ก็คือ วงจรลำดับที่ 1 นั่นเองครับ